คุณควรจะไปคุยกับหมอมากกว่านะครับ
นี่ไงคะ อ้อนก็คุยกับหมออยู่นี่ไงคะ
ผมหมายถึงจิตแพทย์นะครับ ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับว่าผมรู้อะไรมาบ้างนะ สิ่งที่คุณทำนะ มันไม่ปกติ คุณไม่ใช่คนปกติ
แต่ถ้าหมอรู้ว่าอ้อนไม่ไม่ใช่คนปกติ หมอจะพูดแบบนี้กับอ้อนทำไมอะคะ หมอต้องเข้าใจอ้อน หมอต้องเห็นใจอ้อน
คุณเรียกร้องให้คนอื่นเข้าใจคุณเห็นใจคุณ แต่คุณไม่เคยเห็นใจคนอื่นเลย ถ้าคุณเกลียดเปรี้ยวคุณไม่ชอบเปรี้ยว คุณก็ไม่ต้องมายุ่งกับเขา ต่างคนต่างอยู่ ถ้าคุณไม่หยุด ผมจะพาเปรี้ยวไปแจ้งความ
หมอ
ผมรักเปรี้ยวครับ ไม่ว่าคุณจะทำยังไงเนี่ย ผมก็จะแต่งงานกับเปรี้ยว